สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในแวดวงภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะครับรู้จักกระแสที่มีชื่อว่า MeToo มาเป็นอย่างดีครับซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2018 เมื่อนักแสดงดังรวมถึงคนมีอิทธิพลในวงการหนังครับหลายคนถูกแบนออกไปจากวงการเพราะว่าไปพบว่ามีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศ กับผู้หญิงนะครับ ซึ่งในฝรั่งเศสเองกระแสนี้อาจจะเป็นที่พูดถึงไม่มากนักนะครับเพราะว่าต้องใช้เวลานานถึง 6 ปีทีเดียวครับกว่าจะได้รับการยอมรับ อย่างไรก็ตามครับกระแสนี้อาจจะกำลังถูกปลุกขึ้นเงียบๆในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ครั้งล่าสุดครับ ต้องบอกว่าอย่าให้ภาพการเปิดเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์อันมื่นชื่นหลอกสายตาของเรานะครับเพราะแม้จะมีนักแสดงดังที่เป็นเหมือนผู้ใหญ่ใจดีอย่างเมอริล สตรีปนะครับได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติมีเจ้านักแสดงสี่ขาเมสซี่ครับที่ออกมาเปิดตัวเดินพรมแดงในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ในครั้งนี้แต่ก็ต้องบอกว่ากระแสข่าวในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ปีนี้ถือว่าร้อนแรงทีเดียวครับเพราะรายงานข่าวหลายสำนักบอกตรงกันครับว่าอาจจะมีการแฉรายชื่อผู้กำกับหรือคนดังในวงการหนังที่เคยล่วงละเมิดทางเพศและก็จะมาปรากฏตัวในเทศกาลเมืองคานส์นี้ถึง10รายด้วยกันซึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เองครับอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งที่จุดให้เกิดกระแส MeToo ติดขึ้นในฝรั่งเศสก็เป็นไปได้ครับ ต้องบอกว่าหนึ่งในระเบิดเวลาของเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ครั้งนี้ครับนั่นก็คือนักแสดงและผู้กำกับสาวครับจูดิธ ก็อตริชซึ่งเธอถูกขนานนามจากสื่อฝรั่งเศสนะครับว่าเป็นตัวแทนของกระแส MeToo ในฝรั่งเศสทีเดียวครับซึ่งในปีนี้ครับเธอได้นำภาพยนตร์สั้นชื่อมอยออสซี่ครับหรือแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า MeToo เข้าฉายในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ด้วยซึ่งอ้างว่าภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากประสบการณ์จริงครับของการถูกล่วงละเมิดทางเพศในวงการภาพยนตร์ฝรั่งเศสและเธอเองครับก็เคยออกมาประท้วงคานมาแล้วหลายครั้งนะครับในประเด็นการให้พื้นที่คนที่เคยมีคดีล่วงละเมิดทางเพศหรือต้องสงสัยว่าเคยทำร้ายผู้หญิงครับอย่างปีที่แล้วเธอก็ออกมาประท้วงการให้พื้นที่กับจอห์นนี่เดปป์ที่มาเปิดตัวภาพยนตร์ในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานนะครับเพราะว่าเขาเคยถูกกล่าวหาว่าทำร้ายร่างกายอดีตภรรยามาก่อน แม้ว่าที่สุดแล้วครับพระเอกคนดังจะพยายามพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในชั้นศาลของสหรัฐอเมริกาและพบว่าเขาไม่ได้ทำผิดตามข้อกล่าวหาครับ หลายคนอาจจะวิจารณ์ครับว่าทำไมวงการหนังฝรั่งเศสถึงขยับตัวกันเรื่องนี้ช้าไปสักหน่อยครับ แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นซะทีเดียวครับ เพราะว่าวงการภาพยนตร์ฝรั่งเศสเองมีความตื่นตัวเรื่องของปรากฏการณ์ MeToo หรือเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศในวงการภาพยนตร์มาแล้วถึง 2 ปีครับ เห็นได้จากกรณีของเจอราร์ด เดพาดูนะครับหนึ่งในนักแสดงที่ดังที่สุดของฝรั่งเศส มาช่วงนี้ก็ถึงกับตกบัลลังก์ลงมานะครับ เพราะว่าศาลได้ชี้มูลความผิดครับ ว่าเขาอาจล่วงละเมิดทางเพศนักแสดงหญิงนับ 10 คน และทางซีซ่าอะคาเดมี่ครับองค์กรด้านภาพยนตร์ของฝรั่งเศส ก็ออกกฎมาแล้วถึง 2 ปีครับ ว่าให้เทศกาลภาพยนตร์ต่างๆ แบนคนในอุตสาหกรรมที่
French actor Gerard Depardieu will face a criminal more than a dozen other women of harassing, groping,
มีความเกี่ยวข้อง กับคดีล่วงละเมิด ทางเพศครับ อย่างไรก็ตาม ครับด้วยความเป็นคนฝรั่งเศสแล้วก็คน
or sexually assaulting them. Later last October,
อุตสาหกรรมฝรั่งเศสล่ะครับ
Depardieu said, "I have never."
ที่ก็มองว่า แม้จะมีข้อกล่าวหาที่ไม่ดีออกมายังไงก็ตามนะครับ ก็ต้องให้โอกาสผู้ถูกกล่าวหาได้พิสูจน์ความจริงในข้อนี้ซะก่อนครับ พบกับมองมุมหนังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ